มาเลย รีบด่วนเลย ให้ยืม 200,000 ไม่ต้องค้ำเงินเข้าบัญชีทันที สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกอีกเช่นเคยนะครับในเรื่องของธนาคารออมสินนะครับตอนนี้นะครับมีสินเชื่อนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับมาเลยยืมได้ 200,000 ไม่ต้องค้ำสมัครเสร็จรับเงินเข้าบัญชีทันทีนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับหลังจากภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองทำให้หลายคนเนี่ยนะครับได้ประสบปัญหาทางด้านการเงินหมุนเงินไม่ทันวันนี้นายเอกก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับจุดเด่นนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับก็เพื่อใช้เป็นกองทุนเนี่ยนะครับหมุนเวียนในการประกอบอาชีพนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดำรงชีพและก็ชำระหนี้สินอื่นๆได้นะครับให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืนนะครับให้กู้ได้ไม่เกิน5เท่าของเงินออมณวันที่ยื่นกู้นะครับแต่ละรายเนี่ยนะครับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับตรงนี้ เป็นรายละเอียดนะครับที่มาจากนะครับ ธนาคารออมสินนะครับในเรื่องของ โครงการสินเชื่อธนาคารประชาชนนะครับตรงนี้ก็จะมีจุดเด่นนะครับก็คือเป็นเงินทุนหรือเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับสำหรับใช้ในการประกอบอาชีพนะครับตรงนี้ก็มีจุดเด่นก็ตรงที่ไม่ต้องมีคนค้ำก็ได้นะครับรายละเอียดสินเชื่อนะครับดูจากตรงนี้เลยจำนวนเงินก็จะให้ไปไม่เกินรายละ 200,000 นะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่อัตราดอกเบี้ยนะครับตรงนี้ถ้าไม่ผิดนัดชำระหนี้นะครับก็ให้เป็นตามประกาศที่กำหนดนั่นเองนะครับในการชำระคืนนะครับระยะเวลาในการชำระคืนเงินกู้นะครับข้อที่1นะครับเงินกู้ระยะสั้นให้มีการทบทวนวงเงินทุกปีนะครับข้อที่2นะครับเงินกู้ระยะยาวนะครับอย่างเช่นวงเงินกู้ไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ยนะครับก็จะให้กู้ได้ไม่เกิน3ปีหรือ36งวดนะครับวงเงินกู้ตั้งแต่ 50,000 ขึ้นไปแต่ไม่เกิน 100,000 บาทเนี่ยนะครับก็จะให้กู้ได้ไม่เกิน5ปีหรือ60งวดนะครับ วงเงินกู้ตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปแต่ไม่เกิน 200,000 นะครับก็ให้กู้ได้ไม่เกิน8ปีตีซะว่า96งวดนั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับยังมีการระบุอีกนะครับว่าถ้าหากผู้กู้เนี่ยนะครับประสงค์ชำระคืนเงินกู้ เกินกว่าที่ระยะเวลาที่กำหนดนะครับตามข้อที่2แล้วนั้นนะครับก็ให้ปฏิบัติดังนี้ หลักทรัพย์ค้ำประกันเต็มวงเงินให้กู้ได้ไม่เกิน8ปี96งวดนะครับ หลักทรัพย์ทางธุรกิจเต็มวงเงิน ให้กู้ได้ไม่เกิน5ปีหรือ60งวดนะครับตรงนี้ก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็จะได้ยืดระยะเวลาเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการคำนวณการชำระเงินกู้นะครับก็ ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเป็น รายงวดเป็นรายเดือนนั่นเองนะครับการคำนวณการชำระหนี้แบบอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับหรือ flat rate นั่นเองทั้งนี้กรณีชำระเงินงวดตามปกติเกินกว่าครึ่งหนึ่งของสัญญาสามารถชำระคืนทั้งจำนวนเพื่อนำไปคำนวณวงเงินกู้ใหม่ได้อย่างเช่นใครมีเงินก้อนเนี่ยก็สามารถนำมาโปะได้นะครับสำหรับเรื่องของรายละเอียดในการสมัครนะครับคุณสมบัตินะครับจะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอันไหนก็ได้นะครับอันที่1เป็นผู้ที่ประกอบการรายย่อยเช่นประกอบค้าขายบริการ ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่ายอย่างนี้นะครับก็คือเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะครับได้นะครับกรณีถัดไปนะครับก็เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำเช่นข้าราชการทหารตำรวจลูกจ้างของหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทเอกชนที่มีเงินเดือนประจำนั่นเองนะครับกรณีถัดไปนะครับเป็นผู้ที่ยังไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆอันนี้แหละนะครับก็เป็นที่สำคัญสำหรับพี่น้องนะครับพวกเราชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายคนเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆเลยนะครับแต่ก็มีความตั้งใจที่จะประกอบอาชีพอิสระนะครับตรงนี้ก็ให้ตรงกับคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็น ค้าขายไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือผู้ที่ยังไม่ประกอบอาชีพก็ได้นะครับแต่ยังมีแนวคิดที่จะประกอบอาชีพเพิ่มเติมเนี่ยก็มาสามารถกู้เงินทุนจากตรงนี้ได้นะครับหลายคนบอกว่า ตอนนี้ฉันเองเนี่ยนะครับ ยังไม่มีอาชีพใดๆแต่มีความคิดที่จะทำนู่นทำนี่ก็มาสามารถปรึกษากับธนาคารออมสินในเรื่องของโครงการธนาคารประชาชนเนี่ยได้เลยนะครับคุณสมบัติข้อที่2นะครับต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยมีอายุครบ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับและเมื่ออายุของผู้กู้กับระยะเวลาเนี่ยนะครับในการ ชำระคืนเนี่ยก็จะต้องไม่เกิน60ปีในกรณีที่ผู้กู้เนี่ยมีอายุไม่ครบ20ปีต้องให้ผู้ปกครองจัดทำหนังสือความยินยอมในการจัดทำนิติกรรมสัญญานะครับ คุณสมบัติข้อที่3นะครับเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้นะครับ คุณสมบัติข้อที่4นะครับมีสถานที่ประกอบอาชีพที่อยู่อาศัยที่แน่นอน คุณสมบัติข้อที่5นะครับ เปิดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกนะครับณสาขาที่ยื่นขอกู้เงินนะครับ คุณสมบัติข้อที่6นะครับไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือคณะกรรมการของธนาคารออมสินนะครับ คุณสมบัติข้อสุดท้ายนะครับต้องไม่เป็นผู้กู้สินเชื่อพัฒนาองค์กรชุมชนรายบุคคลอเนกประสงค์นะครับอันนี้ก็เป็นโครงการของการพัฒนาองค์กรชุมชนนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของหลักประกันเงินกู้นะครับสามารถใช้หลักประกันประเภทใดประเภทหนึ่งนะครับ ดูประเภทแรกนะครับใช้บุคคลค้ำประกันอันนี้ก็มาตรวจสอบกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลเอาไว้นะครับ หลักที่2ก็คือหลักประกันประเภทอื่นๆนะครับของผู้กู้ที่ยินยอมให้ใช้ประกันได้อันนี้ไม่ต้องใช้บุคคลนะครับจากที่หัวข้อพาดหัวเอาไว้ว่าไม่ต้องมีคนค้ำก็คือใช้อสังหาริมทรัพย์ประเภทที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ดินว่างเปล่าหรือห้องชุดเนี่ยมาค้ำประกันได้ก็ต้องมาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ หลักประกันที่3นะครับก็คือหลักประกันทางธุรกิจก็ไม่ต้องใช้คนค้ำอีกเช่นกันนะครับก็มี หนังสือรับรองนะครับสิทธิ์การเช่าแผงค้าสำหรับผู้ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับร้านค้านะครับที่สามารถเปลี่ยนมือได้ให้รับสิทธิ์เป็นหลักประกันได้ไม่เกิน80%ของมูลค่าหนังสือรับรองสิทธิ์นะครับการเช่าที่อะไรต่างๆที่เป็นหลักประกันนั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับเอายานพาหนะเนี่ยมาใช้ประกอบด้วยนะครับนี่นะครับเอายานพาหนะมาใช้เป็นหลักค้ำประกันได้แต่ก็จะค้ำประกันได้ไม่เกิน95%ของราคาขายราคาซื้อรวมอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดกับตัวรถด้วยนะครับและไม่เกินราคาประเมินของธนาคารก็ต้องขึ้นอยู่กับธนาคารว่าท่านเนี่ยจะประเมินราคาให้เท่าใดนะครับตรงนี้ก็ต้องมาดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เนี่ยนะครับเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับใครสนใจอยากจะสมัครเนี่ยนะครับก็สามารถสอบถามจากทางธนาคารออมสินได้เลยนะครับเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลที่เผยแพร่กัน ตามเว็บไซต์ของธนาคารออมสินอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับ ในเรื่องราวนี้นะครับถ้า ท่านคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับกับท่านนะครับและก็หลายๆคนที่ประกอบอาชีพอิสระหรือยังไม่มีอาชีพเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่จะได้ริเริ่มนะครับเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพบางคนอยากจะไปค้าขายบางคนอยากจะเปิดร้านอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถเข้าร่วมกับโครงการที่ชื่อว่าสินเชื่อนะครับ ของธนาคารนะครับเพื่อประชาชนนะครับของธนาคารออมสินนั่นเองโครงการดีๆแบบนี้นะครับก็เป็นไปตามนโยบายของทางภาครัฐที่ช่วยนะครับ พี่น้องประชาชนในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดติดตามนายเอกไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดในเรื่องของเงินกู้ต่างๆนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่คนไทยทุกท่านทุกคนที่จะได้รับประโยชน์นะครับในเรื่องสวัสดิการต่างๆตรงนี้นะครับสำหรับในเรื่องนี้ก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับถ้านายเอกมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบการนำเสนอคลิปข่าวสารนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ